โอ้โหโอ้โห จากนักตกปลานะครับ กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย อืมอืมไงอืมอืมไงอืมไงอืมอืมอย่า อุ๊ย อุ๊ยเรียบร้อย อุ๊ยเรียบร้อยอืมโดนอืม อุ๊ย กัดกัด ปลาอะไรวะ กัดไม่โดน ชะโดหรือช่อนวะ เรียบร้อยอืม เรียบร้อยอืมโดนนาน้ำท่วมน้ำล้นมาจากคลองครับเนี่ย เข้ามาจากคลองนะครับ สุดยอด
Okay, let's go.
มาครับผมอรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คกี้ครับผม วันนี้นะครับนี่ครับ อีแดงคู่ใจนะครับมาแว้นตะลุยตกปลาข้างทางอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ฝนตกหนักมากนะครับหลายพื้นที่น้ำขึ้นไวมากนะครับนี่ฮะดูสภาพหมายนะครับในคลองนะครับน้ำมาแบบแปะตลิ่งด้านนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปตะลุยนะครับหมายตกปลาช่อนปลาชะโดนะครับข้างทางนะครับผม ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับผม มาอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราเตรียม อุปกรณ์กันก่อนนะฮะ มาถึงแต่เช้านะครับวันนี้แดดออกไว ผมชอบนะถ้าแดดอ่อนๆมันแบบ ได้ฟีลลิ่งดีเวลาตกปลา ถ้าไม่มีแดดเลยมันก็ดูแบบครึ้มๆมืดมนไปหน่อย เดี๋ยวเช้าๆเราเน้นชะโดก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จริงๆก็แบบตกตามสถานการณ์อะถ้าเป็นเจอหมายปลาช่อนก็ตกปลาช่อนนะครับ เจอหมายชะโดก็ตกชะโดนะครับ เราต้องตกตามสถานการณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ เรามีเหยื่อปลาช่อนโดยตรงมาแล้วนะครับผมนี่ฮะ Sonic JR นะครับตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ร้านค้าใกล้บ้านนะครับก็ลองเดินเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับร้านค้าใกล้บ้านนะครับพี่ครับผมอยากได้ Sonic JR นะครับจัดให้ผมหน่อย ถ้าไปวันแรกแล้วยังไม่มีนะครับแนะนำว่าอีก สองสาม วันนะครับไปใหม่นะครับรับประกันว่ามีแน่นอนแต่ถ้ายังไม่มีอีกนะครับอีกสามวันไปใหม่นะครับอันนี้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีแน่นอน แต่ อันนี้น่าจะเป็นหมายเหมาะกับการตกชะโดอยู่นะครับก็เดี๋ยวใช้เป็นโซนิกตัวใหญ่แล้วกันนะครับนี่ฮะ เกี่ยวโชว์เข้าไปนี่ เรียบร้อยเบ็ด ห้า โอ โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้ววันนี้อุปกรณ์นะครับก็เป็นคันเวท แปดยี่สิบ นะครับสำหรับงานแบบครอบคลุมครอบคลุมหน่อยนะ ข้างทางนะครับแล้วก็สายนี่ใช้แค่ PE สอง นะครับ ส่วนสายช็อคนี่ก็จะเป็น สี่สิบ ปอนด์นะครับเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับสี่สิบ ปอนด์ไม่ต้องถักนะครับกิฟเบอร์หนึ่งนี่ เหลือๆก็ถ้าตกชะโดก็ได้ความเสียวนิดนึง วัดใจวัดใจเรียบร้อยเบรกไม่ต้องตึงมากมาย ปะ เดี๋ยวหาหมายก่อนตรงนี้ตกไม่ได้มัน บัวมันรกไปหน่อยเดี๋ยวไปลองดูตามช่องดีกว่า ผมว่าผมมาเจอหมายแบบน่ามีปลาช่อนอยู่นะครับเป็นคลอง หมายมันดูสวยดิ เดี๋ยวลอง เล่นปลาช่อนก่อนดีกว่า หน้าท่อหน้าท่อ น่าได้ลุ้นนะครับ มีแบบช่องอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยแบบตามปากทาง มีบัวมีหญ้า น่าได้ลุ้นปลาช่อนอยู่ริมๆก็มี ผักมีอะไร น่ามีตัวเนี่ยปลาช่อน อุ๊ย ปลาอะไรเนี่ย กัดสะดุ้งเลย ไอโดป๊อกเหรอ น่าจะเป็นชะโดป๊อกแน่เลย กัดอย่างนี้ เดี๋ยวลองไปดูตรงปากท่อฝั่งนู้นครับ เฮ้ยผมว่าผมเจอคอกชะโดครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ขึ้นอยู่ตรงริมริมนี้เลย ไปไหนแล้วไม่รู้ นั่นไง นั่นไง คอกใหญ่แล้ว น่าจะโดนมาแล้วแหละ ดูจากอาการแบบ คอกมันแบบ ไปไวมาก ดูแล้วคลองนี้ไม่ค่อย work เงียบเหงามากเลย ปะเดี๋ยวเรา ย้ายไปดู คลองอื่นดีกว่า ลองเดินลงไปดูหมายนี้หน่อยครับ ต้องดูใกล้ๆก่อน เผื่อมีตัว หมายสวย เรียบร้อย อืมนี่ไง โอ้โหเนี่ยครับ กัดอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ปลาช่อนน้อยนะครับผมตัวนี้ พื้นที่ค่อนข้างบีบบังคับนะครับ หมายไหนอ่าหลุดพอดี ไปเลย กลับลังไปเลย นี่ครับ Sonic JR นะครับ ผลงานก็ปลาช่อน ไซส์อย่างนี้ก็คือแบบไซส์ปลาเค็มนะครับ ไซส์ปลานา อ่ะเดี๋ยวลองไปดูหมายนี้ครับน้ำสวยจัดน่าตกชะโดมาก คลองนี้ คลองหอทอง ดูดิ หมายยังสวยอะ่ะ เดี๋ยวลองดูครับเผื่อมีเผื่อมี วินี่ไงนี่ไง มันจิบพอดีเลยอะ ลองดูในใต้ซุ้มนี้ก่อน สักสามไม้ถ้ามีตัวก็ น่าจะออกมาอยู่ อุ้ยอุ้ย อืมนี่ไงนี่อุ้ยหลุด ยังไม่ทันได้ย้ำเลย อืม พลาดเลยมันกัดจริงๆด้วย มันกัดผิดนะครับทีแรกขึ้นมาจุ๊บผิด แต่ทีนี้มันตามผมรีบสปีดเหยื่อหนีจังหวะให้อารมณ์มันคล้ายๆแบบ กบเขียดแบบวิ่งหนีมันอะแล้วตามมากัด โหแบบวัดไปทีเดียวครับยังไม่ทันได้ย้ำเลยนะครับ อ่ะผมเข้ามาดูหมายนี้นะครับ ไม่ได้มาหลายวันจัดน้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มาได้คอกไป แต่วันนี้เข้ามาแล้วยังไม่เจอคอกนะครับ แต่ว่ามีปลาจิบ มีปลาจิบ ก็เดี๋ยวลองดูปลาจิบแล้วกันนะ ลองดูแบบตีสุ่มๆดูครับ อาจจะได้ลุ้นอยู่ เพราะวันรอบที่แล้วก็โดนปลาใต้ซุ้มไปตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู เห็นมันจิบหลายตัวแล้วนะ ตอนเข้ามา อุ้ย อืม มีจริงๆด้วยปลาอยู่ในซุ้มอุ้ย คนกำลังจะเกิด มันกัดมันอมไปแล้วนะน่ะเมื่อกี้ ลนเลย ทีนี้ เนี่ยครับดูรอยฟันนะครับ อยู่ใต้ซุ้มปลา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย้ำอีกอยู่ใต้ซุ้มอยู่ใต้ซุ้มมานี่ อืม ออกมานี่ออกมานี่
ปลาลังปะเนี่ย ไหนขอดูตัวหน่อย หืม วิ่งเขียวปัดเลยนะครับ ปลาจะจับคู่เนี่ย นะ โอ้ย โอ้ตัวมันเขียวเลยนะครับ ไซส์สองกว่า นี่ไงเห็นมันจิบเยอะ อุ้ยเหมือนจะเป็นปลาคอกว่ะ ไม่รู้ใช่เปล่าแต่ว่าสีมันก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับมันยังดำๆเขียวๆอยู่ นี่ครับใช้ประมาณสองโล กว่าๆเกือบเกือบสามได้เลยนะครับนี่ ตัวมันยังดูสมบูรณ์นะครับถ้าส่วนใหญ่ปลาคอกนี่มันจะแบบ มีรอยหางแหว่งๆนะครับแบบปลาจับคู่หรือว่าปลาคอกอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้มันยังผมว่าน่าจะเป็นปลาป่า แต่สีมันชัดอยู่สีมันแบบดำๆม่วงๆเขียวๆนะครับน่าจะไม่ใช่คอกตัวนี้อ่ะสุดยอดโดนอีกแล้วหมายนี้นะครับรอบที่แล้วได้ปลาคอกนะครับรอบนี้ก็เจอปลาป่าเห็นมันจิบเยอะนะครับก็เลยลองเลือกตีสุ่มๆดูครับตามซุ้มตามแบบ กอผักตบนะครับเนี่ยมีจิบอีกแล้วเนี่ยเนี่ยมีจิบอีกแล้วกลางคลอง อ่ะ ไปเดี๋ยวปล่อยตัวนี้ แข็งแรงอยู่แล้ว พักตรงนี้ก่อนแป๊บนึงอ๋อ โอ้ไปเองแล้วโอ้โห ลองดูซุ้มนี้ ถัดมาอีก ผมว่ามันต้องมีอีกอะ ปลาในซุ้มอะ มันไม่น่าจะมีตัวเดียว ไปไปอีกซุ้มหนึ่งไปอีกซุ้มหนึ่ง เนี่ยซุ้มซุ้มเนี่ยครับที่โดนกัด รอบที่แล้ว ลองดูดิว่ามันยังอยู่ไหม ยังไม่จิบแล้วเว้ยตอนแรกยังจิบดีอยู่เลย นี่ไงยังอยู่เลย นี่ไงยังอยู่เลยอุ้ย สะดุ้งเลย ที่เดิมเลย อ้าวทีเดียว โอ้ที่เดิมเลยครับ รอบที่แล้วก็โดนตรงนี้ แต่รอบนี้มันกัดแบบระแวงแล้วอะเพราะรอบที่แล้วมันกัดแล้ววัดไปนะครับ วัดแล้วน่าจะหางขาดมั้งถ้าจำไม่ผิด รอบนี้กัดระแวงเลย โหมันอยู่ที่เดิมจริงครับป่า รอบที่แล้วก็โดนรอบนี้ก็โดน แต่รอบนี้กัดทีเดียวแล้วก็ระแวงด้วยครับกัดไม่โดนแบบเหยื่อด้วย กัดแบบระแวงระแวงเพราะว่ามันน่าจะความจำดีอยู่ไอ้ตัวนี้รอบที่แล้วโดนแบบ เหยื่อแบบลูดออกจากปากไปเลยอะ ไปดู ข้างหน้าต่อครับว่ามีหมายหรือเปล่า
นี่ครับเกือบไม่ทัน มาแบบมืดฟ้ามัวดินผมมาโดนไปรอบนึงแล้วนะขับรถหนีมานะครับแต่ก็ดูดิเกือบไม่ทันนะครับ ฝนตกหนักมากดีนะมีเจอสะพานนะครับก็เลยมาหลบใต้สะพานก่อนนะครับดูข้างหลังครับขาวมาเลยนะครับลมก็แรง เดี๋ยวเรานั่งหลบฝนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอีกน่าจะอีกพักใหญ่อะเพราะว่า ดูแล้วน่าจะหนักเลย ไม่เป็นไรมีสะพานอยู่รอดตาย เดี๋ยวนั่งพักก่อนแล้วกันตรงนี้
ลองเช็คหมายลองนี้ฟุบ นาน้ำท่วม ไม่ติดอะไรเลยแต่ติดบ่อ มันต้องมีโดดออกมาบ้างละ บ่อลูกเบิ่ม จะไม่มีปลาช่อนออกมาบ้างเลยเหรอ เจอตัวเจอตัว นี่นี่ มันไล่ลูกปลา อยู่ตรงสาหร่ายเนี่ย ไล่ลูกปลาทำไมไม่กัดเหยื่อวะ อุ๊ย อุ๊ยเรียบร้อย อุ๊ยเรียบร้อยอืมโดนอืมไล่ลูกปลา อืมนี่ไงโอ้โหใสสวยตัวดำปีเลยครับปลาช่อน อืม มันไล่กินลูกปลาเมื่อกี้นะครับล่องน้ำโหเต็มปากเลยครับ Sonic JR นี่นะครับดูตัวโอ้โหตัวดำปีเลยไซส์สวยนะเนี่ยครึ่งโลตัวนี้นี่เต็มปากเลย Sonic JR เข้าไปอยู่ข้างในเลย เบ็ด สองโอ นะครับแบบนี้หลุดยากครับถ้าสภาพนี้ ตัวมันดำอะน้ำมันดำอะดูดิเนี่ย น้ำมันแบบใสๆดำๆนะครับ นี่ออกมาจากบ่อหรือเปล่าเนี่ยฮะเราอะ มาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาออกมาจากบ่อนะครับคือเนี่ยบ่อลูกเนี่ยครับใหญ่มากบ่อเบญจพรรณแล้วเนี่ยมีนานะครับนานี้แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นหลอดคลองเป็นหลอดยาวๆไปนะครับแล้วฝนมันตกหนักนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งตกหนักไปนะครับเผลอๆนี่อาจจะแบบออกมาจากบ่อนะครับไซส์สวยเลยตัวนี้อ่ะเดี๋ยวปล่อยมันกัน ไป ไป ลงตรงนี้แล้วกัน ไป อืมอืมเปียกเลย ถ้าน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยยากถ้าเราแบบไม่เห็นแบบมันขึ้นกัดลูกปลาหรือว่าไม่เห็นตำแหน่งมันนะครับอย่างไอตัวเนี้ย ตัวที่กัดเนี่ยครับผมเห็นตำแหน่งมันไงแบบมันกัดลูกปลา ตีย้ำไปหลายไม้อยู่นะครับแต่แบบมั่นใจอยู่ว่ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นก็เลยแบบค่อยๆเคาะเบาๆให้เหยื่อมันลอยอยู่บนหญ้านะครับมันเป็นหญ้าแบบลอยๆเป็นแพอ่ะเดี๋ยวลอง ไล่ไปดูเรื่อยๆน่าจะมีแบบนี้อีก ลึกลึกนะเนี่ยลึกนะเนี่ย โอ้ ว้า โอ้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  โอ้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  โอ้โห มาฝนหยุดแล้วครับ เหลือลงเม็ดปล่อยๆนะครับหมายนี้ สวยมากนะครับเหมือนมีชะโดขึ้นจิบอยู่นะครับตอนที่ฝนมันใกล้จะหยุดเดี๋ยวลองดู ว่าใช่ชะโดหรือเปล่า ฝนหยุดแล้วสวยสวยหมาย ลองไล่ดูนะครับ อุ๊ย กัดกัด ปลาอะไรวะ กัดไม่โดน ชะโดหรือช่อนวะ เรียบร้อยอืม เรียบร้อยอืมโดน อืมอืมย้ำอีก หืม ปลาอะไรอ่ะอุ้ยปลาช่อน อุ้ย ช่อนใหญ่ หืม หุย นี่ครับ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งก่อน อืม โหตัวนี้ โลกว่า ยังใหญ่อ่ะ นี่ครับ ช่อนใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ผมแปลงร่างแล้วใส่รองเท้าบูทเลยครับกะว่า จะมาเดินลุยน้ำตกตรงนี้นะครับ อืม ดูไซส์ดิ แต่ปลามันไม่ค่อยอ้วนนะเหมือนมันเพิ่งเข้ามาจากคลองแล้วแบบมันไม่มีอะไรกินอะ ไซส์ประมาณน่าจะ ถ้าอ้วนนะผมให้โลครึ่งเลยครับ แต่มันไม่อ้วนนะเนี่ยประมาณโลหนึ่ง เนี่ยกัดโซนิก สามจุดห้า นะครับมีชะโดจิบอยู่นะเดี๋ยวลองตีชะโด นี่ผมตีตรงบริเวณจุดที่ชะโดมันจิบนะครับแต่ไอตัวกัดดันเป็นปลาช่อนเฉยเลยนาน้ำท่วมน้ำล้นมาจากคลองครับเนี่ย เข้ามาจากคลองนะครับ สุดยอด หลังฝนหยุด หลังฝนตกได้เรื่องเลยฮะ ไป ปล่อยตรงนี้นะครับให้อยู่ในนานี่แหละหากินต่อ ไป อืมไปแล้วโอ้โหพุ่งไปนู่นเลย
โอ้ เละบอกเลยว่าเละนะครับวันนี้ เสื้อกันฝนเอาไม่อยู่นะครับ ฝนตก โอ้แบบ เปียกหมดเลยตอนนี้ ปะเดี๋ยวผมต้องเนี่ยแหละเดี๋ยวเก็บของนะครับรีบเก็บของแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องขับรถลุยฝนกลับบ้านนะครับเพราะว่าผมเช็คในแอปเมื่อกี้นะครับหยุดอีกทีนึงนะครับหนึ่งทุ่มนะครับตอนนี้ห้าโมงกว่านะตกตั้งแต่สามโมงอ่ะสองชั่วโมงกว่าแล้วนี่แบบเปียกโซกเลยครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว เราต้อง กลับบ้านดีกว่าผลประกอบการวันนี้นะครับก็สี่ตัวนะครับได้ช่อนใหญ่ประมาณสองตัวนะครับแล้วก็ช่อนป๊อกนะครับแล้วก็ชะโดไซส์สองโลกว่าตัวหนึ่งนะครับผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับแทบไม่ได้ตกปลาเลยนะครับป่ะเดี๋ยววันนี้ผมต้องเดินทางกลับแล้วนะครับต้องลุยฝนกลับเลยจากนักตกปลานะครับกลายเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็รอเจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผม